ทำไงให้มันถูก
โอ้ลืมเลยเนี่ย มันเป็นยังไงแบบนี้โอเครู้แล้วอ่ะ ศิลใจมีผู้ปกครองไม่มาน้ำไม่รอนะครับเดี๋ยวทำทีหลัง เพราะว่าต้องการเรียนก่อนอ่ะเนน พร้อม ยืดตัวตรง มองหน้าคุณพ่อคุณแม่ มองหน้าแล้วก็ มองกลับลงมาถึงเท้า มองหน้าแล้วก็มองมาถึงเท้า ทีนี้ให้กราบลงที่ตักครั้งที่หนึ่ง กราบลงที่ตักเอากราบลงก่อน ลูบหัวให้นะครับมันร้อนไม่ใช้พิธีกรรมอะไรเยอะ อย่าให้หนีนะครับไม่ใช่พรุ่งนี้หนีนะ คุยกันให้เข้าใจนะครับจะเป็นลูกพระอาจารย์แล้ว อ่า ครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่ง อ่าครั้งที่หนึ่ง เอาเงยขึ้นมา ครั้งที่สองพนมมือนานหน่อย ทีนี้ครั้งที่สองให้หลับตา ให้หลับตาและนึกถึงคุณของคุณพ่อคุณแม่ นึกถึงในสิ่งที่พวกเราได้พูด ได้คิดได้ทำ
อ่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์
สิ่งไหนที่ มันไม่ถูกต้อง
อ่ารถ ฟอร์ดเรนเจอร์ทท
สิ่งไหนที่ลูกๆนักเรียน ได้ทำต่อพ่อแม่
สามสามสามหกบุรีรัมย์กรุณาขยับหน่อย
วันนี้เราจะขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่นั้น
ครับ อ่ารถหลวงพ่อ
ลาบวช
จะออกให้กลับไปไม่ได้ครับรถติดอยู่
เพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรม ชำระจิตใจ
ททสามสามสามหก
เราจะกลายเป็นคนใหม่
บุรีรัมย์ฟอร์ดสีดำกรุณาเลื่อนรถด้วยตอนนี้
ครั้งที่สอง กราบลงไป
หลวงพ่อท่าน
อ่าร่วมอีกครั้งที่สอง
ฝากวัดกลับไปไม่ได้รถออกไม่ได้
เงย ครั้งที่สาม ครั้งที่สามกราบลงที่เท้า เราไม่มีน้ำเพราะว่ากลัวมันเลอะให้ใช้มือของเรานะครับมือน้อยของเราลูบเท้าของท่านนะครับล้างเท้าเช็ดขี้ฝุ่นออกให้หน่อย ใช้มือเช็ดนะครับเช็ดขี้ฝุ่นออก เช็ดตีนเช็ดตีนนะครับเช็ดออกเช็ดออก เออเช็ดเท้าออกดีๆเช็ดออกคุณพ่อคุณแม่ เดินไปที่ไหนก็ตามขอให้คุณพ่อคุณแม่ปลอดภัยคุณยายปลอดภัยปีนี้ให้มันได้มีราคาให้ยางออกเยอะๆให้ข้าวมีรวงให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล วันนี้ก็ อธิษฐานจิตอธิษฐานบุญอธิษฐานบารมี ครั้งที่สามแล้วครบสามครั้งเงยหน้าขึ้น ทีนี้ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมใดๆ ที่ลูกๆทั้งหลาย